เฮียอ้วนสวัสดีครับ เฮ็ดอิหยังครับเฮียอ้วน
เดี๋ยว เอาลงสีครับมาบังเคียงประทับ
เบิ่งเคียงบดทำเฮียอ้วนข้าวปุ้นซิ่ง เฮียอ้วนมาทำอิหยังอยู่นี่ จอบจอบสองสองอะไรเนี่ยเฮียอ้วน
บดห้ำ
เครื่องบดเฮียอ้วนครับ ตามชม ฟาร์มอหย่างเฮียอ้วนฟาร์ม
ปุ่นมันลงสีปุ่นข้างบนหนาอย่างข้างในนะ
เอาก็ต้อง แผ่นธรรมดาแล้วเนาะแผ่นลงสี ลงสีเฮียอ้วนมาส่งนะครับท่าน เฮียอ้วนนี่ ขายห้ำบ่ ต่อไปลงขายห้ำเลยเด่น
เนี่ยลงไปให้โอ้บ่พอเด้อ บ่พอขายเด้อ เขาสั่งมาสั่นเด้อ
<laughs> ได้แล้วครับ ขายห้ำพร้อมเด้อบาดนี้
พวกฟาร์มงัวไหม ซุ่มเลี้ยงงัวหลายๆนี่
พี่น้องเห็นมาจองห้ำกัน ติดต่อเขามาเลยครับผม กำลัง ติดตั้งครับพี่น้อง ลงสี
เครื่องบดห้ำครับ
เครื่องบดเครื่องบดแกบครับ
เครื่องบดแก็บ
ครับเครื่องบดแกบเครื่องบดแกบ
ให้เป็นห้ำ
มอเตอร์สามแรงครับ
มอเตอร์สามแรง
ไปไปบาทเท่านี้ละ
มาเบิ่งครับ
ครับผม นี่แหละครับ
มุนอุยปุยรถมาแรง
<laughs>
มุนอุยปุยเลย
ขนาดกำลังพอดีครับ ไปเฮียอ้วนพร้อมแล้วบ่เฮียอ้วน
อืม
ลงสีพร้อมแล้ว
อะไรครับอ่ะ ทำการแสดงครับ
มาเบิ่งเด้อ
อ่า
ทำการใส่ ขั้นตอน
เปิดเพิ่นเพิ่นนี่แล้วกัน
อ่าทำงานครับทำงานทำงานแล้ว
เครื่องรุ่นนี้ละ กันคือกัน ครับ เดี๋ยวจะ บอกวิธี
การเรามันติด
นะครับมันคันมันติดมันจะมีซอยตัวนี้ออกได้นะ
อืม
เฮียอ้วน
อันนี้
ครับ เปิดเบิ้งอันนี้โม่บ่
อืมลงตัวลงโม
เปิดเบิ้งโม่
มันมีแขนไม่ติดอยู่บนอันนี้
คือกันครับ
มี
อ๋อ
แต่ว่า เราต้องปล่อยให้มันเบิดเท่าก่อนจังปิดเครื่องครับ
อ๋อครับอืมแต่ก็แกะออกสิบ่
เออจังหยุดเครื่องมันสิ คันมันติดแม่นครับเปิดฝาบนออกก็ออกก็ได้
อ๋อ อืม
คันบ่นั้นก็คายคายตัวนี้ออก ก่อนอื่นคายตัวนี้ให้มันรวมก่อน หมุน
ไหน ลงสีไหมเฮียอ้วน
ตัวปรับมันหมุนหมุนซ้ายมันจะเข้าหมุนขวาจะออก
ลงสีห้ำ เดี๋ยวไปเบิ่ง ขั้นตอนการสีไม้นะครับ
เสียบลงไปมันจะมีลิ้นนะครับ
ครับเบิ่งหิน
มันจะวิ่งหากันครับมอเตอร์กับหินหินตัวกัดคันหมุนหมุนซ้ายหมุนซ้ายมันจะเข้า
อืม
นะครับ อืมจะเข้าไปหากับหินตัวนี้
อ๋อครับผมอ๋อนี่
อืม
อ่าครับ
หิน
ครับมีหินสองชุด ชุดหนึ่งเป็นก้อนสี่เหลี่ยมครับ
ตัวนี้ครับ
แล้วก็ตะแกรง
ครับผม
ครับตะแกรงตัวหนึ่งคือว่า
แข็งได้ทอง
ครับใส่ทองสามารถเปลี่ยนได้
ครับผม
นะครับ ครับ
อันนี้เบอ้ร์ละเอียดสุดเบอร์ใดครับ
โอ มันจะมีเบอร์หกเบอร์หกเลยนะครับ
เบอร์หก
อ่า
ละเอียดสุดเลยบ่ครับเบอร์นี้
มีเบอร์หก ที่จริงมันมีเบอร์น้อยกว่านี้เด่นหายากเบอร์ห้า
อ๋อครับผม
อ๋อ
ครับมันมีเบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์หกครึ่งนะครับ อันนี้คันเขาเปลี่ยนเบอร์ก็ที่จริงบ่ต้องยกออกก็ได้
ครับ
ค่อยๆนะ
นี่แหละครับ สีเฮียอ้วนวันแรก
ครับ ปลายมือดันดันขึ้นยังน้อยมีร่างข้างในครับ
อ๋อครับ
อืมครับ
อันนี้ตอนอันนี้ไม่นะครับเราต้องขยับ มันชิดๆขอโทษด้วย
โทษครับ
เราต้องขอบขอบขอบให้ นี่นี่มันชิดกับตะแกรงข้างหลังยังน้อยครับ เป็น ร่างแบบดี สุดเลย
เครื่องบดแกะไอ้บดห้ำของเรา อ่ะคือทำงานเลยใช่ไหมเฮียอ้วน
แกะลงไปครับ
เทแกบลงไปก่อนครับ
เกียบ
ใส่ลายป่ะครับแกบ
ใส่เต็มลวกเลยครับ
ครับผม
เกือบเต็มหมดละมาห้าเขาไปใส่ของนั่น
ครับ
แกบ
สันสีจะแกบหมูกับบ่กินละจี ครับผม
ครับ ครับ ตอนนี้เขาเขาใส่แกบแล้วจึงยืนเครื่องครับจึงค่อยค่อยเปิดลิ้นให้มันไหลลงไป
ครับ อ๋อ ครับ
คันเขาเปิดลิ้นไหลลงไปก่อนนี่มันจะไปติด
อืม
ครับ
ครับ
อัดไว้ก่อน
เอาไปก่อนสิครับ
ตอนตอนปั๊บลงตอนให้มันชิด
อ๋อครับผม
กินกินให้มันห่างห่างห่างก่อนนะเล็กน้อยครับ แอนดังได้อยู่
เออที่เรา ไหม
รู้ละ นี่แหละมันจริงไง แกไม่เปิดได้สุดเลย
ไหนแล้วก็
ครับเข้าไปอีกให้มันห่างกันอีกน้อยครับ ทุกส่วนเขาจ้างเขาเอานั่นห้าเทียนหนึ่งครับใส่แปรงทำความสะอาดเพราะว่ากันอะไรติดครับ
ครับ อ๋อครับผม
ครับ
ไม่ได้แก้ววันนี้ไม่ได้แก้ว
แล้วเขาโลกนี่ก็เป็นถ้ำแบบงามเลยครับ เออ
อ๋อยางที่
ครับนี่แหละ
ยางมนเนี่ย อ่า
ไปแล้วก็บอกโอ้ยไงโอ้ผมปวดแล้วเดี๋ยวกันเดียวเลย
ตัวตัวตัวทั้งก็ได้
เออ
ครับ
เอารถมา
ครับ
เอาแก้วเอาเขาไปแล้วไม่เกี่ยวเลย
หมดครับ ละเอียดดีไหมครับเฮียอ้วน
ละเอียดละเอียด
เออละเอียดดีเฮียอ้วนบอกผ่าน แต่ว่ามันไหลเร็วดีเลยแหละเนาะ
บอกว่าอย่างเทศบอกว่า เอาลงมาเป็น
เดี๋ยวว่าตอนตอนเขาที่ใส่ข้าวเปลือกข้าวเปลือกน้ำหนักครับเห็นว่าดีตัวนี้ไปได้ก่อน
อ๋อครับ
เออดีดีลงก่อนเพราะว่าที่ข้าวเปลือกมาทำลงแห้ง
ครับ
พอเบิ่งกำลังไฟเขาก่อน
ครับผม
ครับ เออครับที่ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกใส่
เอาคนน้ำบ่ครับ
กับคนนิดหน่อยครับ
ครับผม
มันจังสิบ่ไหลลงทีเดียวเลยครับ
อันเข้าผสมกันทั้งทั้งนอกแต่จะไม่ได้
ก็ได้ที่กันครับ
ไหนกัน
นี่ก็ใส่นี่แหละง่ายอยู่ครับ
ครับ
ก็เปิด
แล้วก็เปิด
ไม่ครับ
เปิดออกไหม
การเปิดนี่เขาเขาต้องฟังเสียงมอเตอร์น้ำมันเสียงไหลลงแห้งลงคอย
ตั้งไปน้ำ
ระวังเป็นสายพานนะครับ
สายพานเด้อเฮียอ้วนเด้อ
มันก็เปิดได้เต็มที่อยู่หรอกเพราะว่าเบิ่งแล้วตามกำลังกำลังไฟเขา
ครับผม
หมอสิบห้าแอมป์แม่นบ่ครับ
ครับ บ่รู้เรื่องแม่นบ่บ่จักแอม
ครับ ว่าหาครับครับ ครับ อ่าแต่ว่ามีมันไหลแห้งกว่าเขาได้มันมีเขา
จับเบิ่งเบิ่งเฮียอ้วน อ๋อครับผม
ครับ
เอาออกมาเป็นโอ้ยจะทำจะทำละเอียดเลยเนาะ
ครับ เออเพราะว่ามันมีเขามันออกเป็นปลายเนี่ยนะเป็นเศษปลายเศษห้ามรวมกันครับ
ครับอ๋อสวยงาม
เออ แม่แม่แม่ครับเปิดเขาผ่านกันแล้วเขาออกให้
แต่คุยไม่ใช่ได้ดี ตัวไปก็ทำไง
ครับ
แต่ถ้าเวลาเวลาอ่านว่ารอบนี้ต้องคนแก่รอบนี้ผู้เฒ่ากันแล้วเขาเป็นคนที่หลัง
ก็ได้ที่กัน
ง่ายบ่
แต่ว่าผมว่าสมมันจะเร็วกว่า
เรียนบ่
เออเพราะว่าตอนเขาบดแก้วนี่มันอาจจะไหลช้าบานนี้มันมันเป็นช่วยกันมันผสมกันจะดีกว่าน้ำที่นี่
กันเขาก็ไปผสมไปทั้งทั้งใส่
ครับ
แม่
เนาะเท่ลงไปเลย
ได้น้อยๆนี่เอาเกลือที่นี่แกนี่น้ำมันมีพวกทั้งสองสอบ เห็นว่าถังนึงนี่ใส่ใส่กับเกลือเข้าไปแค่เครื่องเครื่องนี่ก็พอก็ขึ้นอยู่ว่าเขาเสียผสมเองครับ ถ้าเขาใส่หลายมันก็ออกมาขาวกับงาม
ครับผม
งามเหมือนกัน
ไหนเฮียอ้วน ถึงใจเฮียอ้วน
อันปั๊บอันมองปั๊บเลยต้องปั๊บรู้บ่
บัวคันมันเศร้าดังแค่แค่มันสิไหลซ่าเขาจะปล่อยติดครับ
อ๋อครับผม
อ๋อ ไปดันเขา
ตอนนั้นนั้นนั้นเขาฟังฟังเสียงมันนั่นมาสิมันบ่
ดัน เนี่ย ดันเขาดันพยายามดันพร้อมกันนะครับเขาพอกัน
พร้อมกัน
ก็จะรีบฟังหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
พอแก่
คือเพิ่มเพิ่มเพิ่มกับเปลือกก็ไปอีก
ครับผม
ครับลองเบิ่งว่าเขากับจบอยู่กับปรุงเอา ครับ
อ่า เบิ่งเฮียอ้วนให้อีเหลิมอีเหลิมเป็นได้กินดีวะ
ดีดี
เอ อ ให้อีเหลิม
ว่าได้ห้ามดอกไป
รอแล้วครับพอได้หาห้ามแล้วบัด
มันก็ไหลเรื่อยๆนี่แหละครับพอได้ไปแบบว่าคนเร็ววัวซ่าเร็วกับตอนเนี่ยครับครับ
เอาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว นี่นะครับ
บัตรอาการที่มัน
ผู้ใหญ่อยากได้
ติดมันเป็นยังไง
หนึ่งไฟดับสอง สองเขาปิดก่อน
อ๋อครับ
เออเขาปิดของวัตถุดิบบนทั้งเบิด
เดี๋ยวเว้นสักวัน
มัน
ต้องให้มันติดเที่ยงเลยมันบ่
เออแม่นแบบปล่อยเบาไปซะก่อนครับไอ้มันเบาเครื่องไปซะก่อน
ต้อง
แต่มันดับกลางขั้นติดแท้แน่นอน
แต่ว่า บอกกับมันแบบว่านี่นี่บ่สีไปแล้วมันติดติดเองมันมีบ่
ตัวใหญ่แก็บแต่ว่ามีแต่ว่ากับเป็นข้าวเปลือกครับมีโอกาสข้าวเปลือกมันไหลแห้งเขาดีเอาข้าวเปลือกถ้าเราเต้นข้าวเปลือกอย่างเดียวเขาก็ต้องไปเปิดแห้งมันนี่อันนี้ผมเปิดสุดเลย
ดีแห้งดีคอยดีมันเปื่อยอย่างเปื่อยมันขั้นมันดีนะ
แม่ครับเพื่อเพื่อเขาเขาใส่วัตถุดิบข้าวเปลือกข้าวหยังภาษามอเตอร์เพิ่งกัน เพราะว่าเหตุการณ์นี่คือมอเตอร์เป็นกำลังไฟอ่อนครับ แต่ว่าตอนนี้มันจะได้เต็มที่ที่มันผมเปิดสุดเลย มันเป็นห้าง มันเบาห้างน้ำหนักเบาครับก็คือข้าวเปลือกน้ำหนักมันหลาย
อ๋อ ครับ อ๋อ
ถ้าน้ำหนักหลายเขาเปิดลงไหลไหลบึ้มลงเลย
เดี๋ยวลงไป
อ๋อ
ติดครับมันกดออกมาทั้ง
อ๋อครับผม
เนี่ย
แม่นแม่น ถ้าตะแกรงมันตะแกรงมันนี่แหละที่มัน
เออพี่น้องเลย ทำอย่างดีเลย
สามารถ
เป็นห้าบอลเลยจ้ะ
เฮียอ้วนกำลังสัมภาษณ์นะครับ
ถ้าแกว่าห้ามเขาแบบใส่แปลงลวดคันหนึ่ง
อ๋อ
ซื้อซื้อแปลงลวดมาขันครับ
อ๋อ
เวลาเม็ดเม็ดเข้าไปมันอุดตันมันจะไหลช้า
อ่าครับครับผมอ๋อครับ
อ่าครับ เข้าใจไปเฮียอ้วน
โอเค
เป็นยังไงเข้าใจว่า
เข้าใจอยู่มันคือทำ
จะห้ามเกินเนาะ
ตามมันถอดอยู่หลายปีแม่จะพูดแล้วล่ะ
ครับ ผมต้องไปหาหรอกครับหาแปลงแบบ
โอ้ยมันยากนะใจหาแขกเข้าไปเนี่ยไม่จะขอกันนี่มันเรื่องกันอยู่ไปยังนี่
ครับเฮียอ้วนครับโอ้ย ดีดีครับวะ
ไม่อยากหาห้าม หายากเลยกันกับว่าเป็นสีแพทย์
ครับ
มันต้องสีใหญ่แห้งแท้
เอาแม่ แม่นแม่
นี่แหละผมว่ามันไงหลายขึ้นหลายไงขึ้นน้อยๆกันเอาผ่าแสลงข้างออกไปนี่อ้อมได้ซ้ำนี่ต้องสีปล่อยรถ
ไปอยู่ไปอยู่
อ่า
ครับผ่าแสลงมันจะกองคุณได้ดี ครับ ไม่ตอนชั่วโมงนึงเลยเรียกสอบนึง ครับ
แต่มันบ่มีปัญหาว่าเขา
มันมันเบิดอันถังนี่ซ้ำนี้มันได้หลายเกิน
ไปเนี่ยไปแบบไป
เอา เรียกว่าบอกพี่น้องเนี่ย บอกลาพี่น้องก่อน
ครับผมมาติดตามผมได้ <laughs> ครับ
เอาลาไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดี
เดี๋ยว
ลาไปก่อน
ครับสวัสดีด้วย
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีที่ล่ะ
ละเอียด
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับอ่า